สาวก Apple ที่ชอบปั่นจักรยานเตรียมเฮเมื่อ Apple Watch กำลังจะรองรับ Power Meter
อย่าลืมแวะเข้าไปดูเสื้อปั่นฮับแบบต่างๆของเรากันนะครับ อุดหนุนกันคนละนิดคนละหน่อย เป็นทุนทรัพย์ให้พวกเราสามารถทำคลิปอย่างนี้กันได้อย่างต่อเนื่อง กดลิงก์ใน description ด้านล่างเข้าไปที่เพจได้เลยครับ
เปิดตัวกันไปเมื่อคืนนะครับ เมื่อตอนเที่ยงคืนของวันที่ 6 มิถุนากับงาน WWDC ปี 2023 ครับ หนึ่งในไฮไลท์ที่จะเก็บมาเล่าก็คือการเปิดตัว Watch OS 10 ซึ่งในรอบนี้ Apple บอกว่าจะรองรับ Power Meter แล้ว รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูกันฮะ แต่ก่อนอื่นชวนคุยกันนิดนึงครับว่า คุณเป็นคนที่จะเลือกใช้นาฬิกาแบบนี้กับการปั่นจักรยานออกกำลังกาย หรือคุณคิดว่ายังไงยังไงซะ ขอใช้ไมค์จักรยานดีกว่า คอมเมนต์มาคุยกันเลยครับ เป็นไปตามที่คาดครับ Watch OS 10 อัปเดตฟีเจอร์ใหม่ฮะ ซึ่ง key feature ที่น่าสนใจก็คือการที่กิจกรรมปั่นจักรยานสามารถรองรับเซ็นเซอร์ฮะที่ใช้งานในระบบบลูทูธได้แล้ว ซึ่งเซ็นเซอร์ที่รองรับนี้ก็จะได้แก่เซ็นเซอร์รอบขา เซ็นเซอร์ความเร็วรอบขาก็ได้รอบขามานะครับสำหรับความเร็วก็เหมาะสำหรับการเอาไปใช้กับการปั่นจักรยานเทรนเนอร์อยู่กับบ้านหรือว่า indoor cycling ที่เราก็สามารถเก็บทั้งความเร็ว แล้วก็ระยะทางของการปั่นออกกำลังกายเอามาดูได้ด้วย แต่ที่พีคในพีคครับ ก็คือเซ็นเซอร์ที่ว่า Bluetooth เนี่ยนะฮะ ถ้าเป็น power meter ที่ส่งสัญญาณ Bluetooth Apple Watch สามารถแสดงค่าแล้วก็บันทึกค่าวัตต์ให้เราได้แล้วครับ ใครที่งงนะฮะ ค่าวัตต์คืออะไร จริงๆเราก็มีคลิปที่เกี่ยวกับค่าวัตต์นะ ก็สามารถไปฟังย้อนกันได้นะครับ เอาไว้ง่ายๆครับ ค่า heart rate เนี่ย มันเอาไว้บอกว่าเราเหนื่อยแค่ไหน แต่ค่า power หรือค่าวัตต์มันเอาไว้บอกเราว่าเราออกแรงมากแค่ไหน และเป็นค่าสำคัญครับของการฝึกซ้อมพัฒนาการปั่นจักรยานในยุคใหม่ ใครๆที่อยากจะฝึกซ้อมและพัฒนาการปั่น power meter คือสิ่งที่ต้องมี และการที่สามารถแสดงค่า power meter บน Apple Watch ได้นี่เอง สามารถทำให้เราเก็บข้อมูลนำไปวิเคราะห์ต่อได้นี่เอง ที่เป็นตัวบอกเราว่า Apple Watch กำลังจะตอบโจทย์นักปั่นที่จริงจังมากขึ้น พร้อมทั้งครับผมมีการเปิดตัวหน้าจอการแสดงค่าต่างๆ แบบใหม่ที่มีรูปแบบกราฟด้วยนะฮะ รวมถึงฟีเจอร์ที่สามารถประมาณค่า FTP หรือ Functional Threshold Power เพื่อจะเอาไปออกเป็นค่าโซน Power หรือโซนวัตต์นะฮะ ที่เรียกกันโซน 1 โซน 2 โซน 3 โซน 4 โซน 5 โซน 6 โซน 7 ของค่ากำลังที่สามารถช่วยให้เราออกกำลังกาย ควบคุมความหนักความเข้มข้นของการปั่นได้อย่างจริงจังมากขึ้น ฟังดูแล้วเป็นฝันที่สวยหรูมากๆครับ แต่ Apple Watch ที่จะสามารถอัปเดตเป็น Watch OS 10 นี้ได้จะต้องเป็นตัวที่ใหม่กว่าซีรีส์ 3 หรือพูดง่ายๆว่าต้องเป็น Apple Watch ตั้งแต่ซีรีส์ 4 มาจนถึงตัวปัจจุบัน แล้วก็มีแถมนิดนึงนะครับว่าหน้าจอ iPhone เนี่ยจะสามารถแสดง Live Widget หรือการแสดง widget ที่มันมีการเปลี่ยนการตอบสนองได้แบบสดๆ บน Always on Display หรือว่าหน้าจอที่ติดตลอดเวลาแบบประหยัดพลังงานนะครับ ก็คือสามารถแสดงค่าเหมือนเป็นไมล์จักรยาน หรือว่าที่เรียกกันว่า Bike Computer บนหน้าจอ iPhone ก็สามารถแปะ iPhone ติดกับเมาส์กับแฮนด์จักรยานแล้วก็ใช้ iPhone ดูข้อมูลการปั่นได้เหมือนไมล์จักรยาน แต่ก็อีกนั่นแหละครับ เจ้า Live Widget กับ Always on Display เนี่ยรู้สึกว่าจะรองรับอยู่แค่ iPhone ตัวใหม่ๆ อย่าง iPhone 14 เท่านั้นนะครับ ก็ลองมาดูกันนะครับว่าการขยับรอบนี้มันจะดีหรือมันจะด้อยยังไงบ้าง เดี๋ยวจะลองวิเคราะห์ให้ดูฮะ ข้อแรกครับคือลักษณะของการใช้งานต้องบอกไว้ก่อน นาฬิกานะ ไม่ว่าจะเป็นตระกูลไหนยี่ห้อไหนอย่างไรก็ตามนะครับ นาฬิกาการดูข้อมูลอย่างไรก็สู้ไมล์จักรยานไม่ได้ เพราะว่าไมล์จักรยานที่ติดอยู่บนแฮนด์เราสามารถเหลือบตาไปมองได้ง่ายๆอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องปล่อยมือหรือว่าพลิกข้อมือหนึ่งข้างขึ้นมาเพื่อจะดูข้อมูล ลองนึกภาพนะครับ ถ้าปั่นเสือหมอบด้วยความเร็วสูงหรือขี่เสือภูเขาอยู่ แล้วคุณจะต้องปล่อยมือข้างหนึ่งขึ้นมาเพื่อพลิกข้อมือมาดูค่าที่อยู่บนหน้าจอ มันไม่ดีแน่ๆฮะ และนี่คือสิ่งที่นักปั่น จริงๆจังๆ ส่วนใหญ่ก็ยังคงเลือกใช้เป็นไมล์จักรยาน แล้วก็ต่อเนื่องจากข้อเมื่อกี้ครับ ข้อมูลที่แสดงบนหน้าจอไมล์จักรยาน ซึ่งมีขนาดอยู่ประมาณ 2 นิ้วในปัจจุบันนี้ จะถูกแสดงข้อมูลเป็นตารางเป็นช่องต่างๆ ดูได้ง่าย ใสๆ เคลียร์ๆครับ เพื่อที่ทำให้เราสามารถเหลือบตามองแล้วได้ข้อมูลได้เร็วที่สุดในเวลาแค่ไม่กี่เสี้ยววินาที เปรียบเทียบกับนาฬิกาที่ทำการแสดงข้อมูลเรียงลงมาแบบนี้ มันอ่านได้ยากแล้วก็ใช้เวลามากกว่า เวลาที่มากกว่ากันแค่ไม่กี่เสี้ยววินาทีนี้แหละครับ ที่จะสามารถเป็นความเสี่ยงหรือลดทอนความปลอดภัยในการปั่นจักรยานได้ นอกจาก 2 ข้อหลักๆนี้แล้วนะครับ อีกข้อหนึ่งที่ต้องบอกว่าสำคัญละเลยไม่ได้ก็คือการแสดงข้อมูลบนนั้น การเก็บข้อมูลบนนั้นเอามาดูย้อนหลังได้ มันไม่ได้มีประโยชน์มากเท่ากันกับ ซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มาเพื่อบอกอะไรเราสักอย่างหนึ่งได้ครับ ยกตัวอย่างฮะ จะมีประโยชน์อะไรครับ ถ้าเกิดวันนี้คุณรู้ว่าคุณขี่ทั้งหมดเฉลี่ย 148 วัตต์ 148 วัตต์ มันเปรียบเทียบแล้วเป็นอะไร มันเกิดอะไรขึ้น มันบอกอะไรคุณได้บ้าง คุณกำลังพัฒนาขึ้น หรือว่าคุณกำลังล้าสะสม ทั้งหมดนี้ฮะ ไม่สามารถบอกได้ถ้าปราศจากค่าหลาย ๆ ค่าบางอย่าง เช่น IF หรือ Intensity Factor TSS หรือว่า Training Stress Score หรือการนำข้อมูลพวกนี้ไปวิเคราะห์อะไรต่ออื่น ๆ อีกมากมายในแอปพลิเคชัน ซึ่งหลาย ๆ ตัวที่เก่งกว่าอย่างเช่นค่ายของ Training Peaks หรือว่าเจ้าของตำราการฝึกซ้อมจักรยานด้วย Power Meter แม้แต่ Garmin Connect หรือ Suunto ที่ไปซื้อวิเคราะห์ข้อมูลจาก Peaks มาเพื่อแสดงในแอปพลิเคชันของตัวเอง เจ้า Fitness App ของ Apple เนี่ยบอกได้เลยครับว่ามวยคนละรุ่นฮะ ถ้า Garmin Connect ถือเป็นระดับชั้นมหาวิทยาลัย Fitness App ไม่ต่างอะไรจากเด็กอนุบาลเลย แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าเกิดมาดูกลุ่มเป้าหมายกันให้ดีๆ แล้วจะพบว่า Apple ไม่ได้เล็งกลุ่มเป้าหมายไปที่นักปั่นเข้มข้นจริงจังฮะ ไม่ได้เล็งไปที่นักปั่นระดับ Audax ขี่กันข้ามวันข้ามคืน การใช้งานโดยทั่วๆไปของคนขี่จักรยานออกกำลังกายครั้งละ 1-3 ชั่วโมง Apple Watch สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งในเรื่องของการแสดงข้อมูลการเก็บข้อมูลแล้วก็อายุแบตเตอรี่ในการใช้ แน่ๆฮะถ้าเกิดคุณเป็นนักปั่นทางไกลยาวกว่านั้น ต่อให้มันแสดงข้อมูลและเก็บข้อมูลได้ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ก็ไม่สวยงามครับ ในขณะที่ไมค์ยุคสมัยนี้บางตัวอย่างเช่น Garmin ตระกูลที่เป็นโซล่าทั้งหลายสามารถใช้งานกันข้าม 36 40 ชั่วโมง 48 ชั่วโมง สบายๆ Apple Watch ครับ เก็บข้อมูลกัน 6-9 ชั่วโมง จากนั้นฮะถ้าไม่ช้าซะก่อนนะ วันนั้นนาฬิกาคุณก็แบตหมดกลายเป็นกำไลข้อมือราคาแพง ถ้าคุณเป็นคนชอบออกกำลังกายนะครับ ที่จะเล็งการลงทุนสักอย่างหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานอื่น ๆ ได้อย่างครอบคลุม ก็ต้องบอกว่า Apple Watch เป็นตัวเลือกที่สมเหตุสมผลราคามิตรภาพที่สุดครับ เพราะว่าในระดับราคามือ 2 ของซีรีส์ 4 ที่อยู่ประมาณ 5,000 6,000 7,000 เนี่ยสามารถมองหาได้นะครับ หรือจะเอามือ 1 หมื่นมีทอนก็สามารถหาซื้อได้ ถือว่านี่คือนาฬิกาออกกำลังกายที่แสดงค่ารอบขาค่า power กำการเก็บข้อมูลเชื่อมโยงไปกับแอป Third Party ต่างๆ ได้พร้อมทั้งยังจะสามารถรับสายโทรศัพท์ตอบข้อความควบคุมสมาร์ทโฟน คุมสิ่งต่างๆ ในบ้าน IoT หรือ Internet of Things ต่างๆ ก็สามารถควบคุมผ่าน Apple Watch ได้ ต้องบอกว่าโจทย์ข้อนี้แหละครับที่ทำให้ Apple Watch เนี่ยน่าดึงดูดใจมากที่สุด ในทางกลับกันครับ ถ้าเกิดคุณเนี่ยเป็นนักปั่นที่มองหาข้อมูลเข้มข้น เชิงลึกเพื่อการฝึกซ้อมและการพัฒนา การใช้งานแบบจริง ๆ จังๆ ชนิดว่าสิงห์นักปั่นตัวจริง ฟีเจอร์เหล่านี้ถึงแม้จะออกมา มันก็ยังไม่สามารถตอบสนองความต้องการได้อย่างเต็มที่ ก็อย่างที่ถามไปตอนแรกแหละครับ ก็ต้องถามตัวเองดูนะครับว่าสนใจอยากจะใช้งานมันในรูปแบบไหนมากกว่ากัน แล้วตัวคุณต้องเป็นคนที่ตอบตัวคุณเองครับว่าคุณเป็นคนกลุ่มไหนในการใช้งาน คุณต้องการการใช้งานมากลึกซึ้งแค่ไหน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ กับสาระข่าวสารเกี่ยวกับจักรยาน Cycling Hub Thailand ขี่จักรยานให้สนุกแล้วก็ปลอดภัย ติดตามกันในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ